สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับคุณจารุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกับท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ครับจะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับ
ค่ะวันนี้ช่วงเล่าข่าวนะคะเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องยืนยันความพร้อมโรงพยาบาลสนามค่ะพร้อมเตือนว่าอย่าหลงเชื่อการเปิดจองวัคซีนโควิดค่ะเรื่องนี้พูดคุยกับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขช่วงเล่าข่าวค่ะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้ครับ
เล่าเรียงวันนี้ค่ะพูดคุยกันในเรื่องของการเห็นชอบตั้งคณะอนุกรรมการหาหลักเกณฑ์ให้ผู้ที่ได้รับการยกเว้นใบประกอบวิชาชีพครูชั่วคราวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเอกชัย กีสุพันธ์ประธานคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพช่วงเล่าเรียงค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบชุดสมุดไดอารี่และก็ปฏิทินตั้งโต๊ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจาก เอส เอ็ม อี ดี Bank จำนวนหนึ่งชุดให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับ ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้น ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกในการส่งคำตอบเข้ามานะคะสำหรับการร่วมกิจกรรมกันข้อมูลในวันนี้ค่ะธนาคารออมสินมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนที่ฝากสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีด้วยการเพิ่มรางวัลพิเศษยี่สิบรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทค่ะ ฟังเป็นข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะธนาคารออมสินมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนที่ฝากสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีด้วยการเพิ่มรางวัลพิเศษยี่สิบรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทค่ะ เป็นข้อมูลกันแล้วนะคะท่านผู้ฟังและในช่วงนี้ค่ะเราฟังคำถามกันบ้างนะคะวันนี้ถามว่าธนาคารออมสินค่ะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนที่ฝากสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีด้วยการเพิ่มรางวัลพิเศษยี่สิบรางวัลรางวัลละเท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับจากกรุงเทพมหานครคุณยุวดีสิริชัยวัฒนาโยธินนะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะในบ่ายวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ค่ะได้มีพิธีลงนามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือในโครงการแก้ปัญหาหนี้สินข้าราชการตำรวจและลูกจ้างประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรนะคะและธนาคารออมสินนายวิทัยรัตนากรค่ะผู้อำนวยการและธนาคารอาคารสงเคราะห์โดยนายฉัตรชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารเป็นผู้ร่วมลงนามโดย เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวนะคะจะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ลดหย่อนภาระหนี้การขยายเวลาชำระหนี้ค่ะการผ่อนปรนการชำระหนี้การดำเนินการตามแนวทางที่กำหนดตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ข้าราชการตำรวจและลูกจ้างประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะทั้งนี้ลูกจ้างข้าราชการชั้นประทวนและชั้นสัญญาบัตรทั่วประเทศ สองแสนเก้าหมื่น นายเป็นหนี้รวมกัน สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นหนี้สหกรณ์ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทและเป็นธนาคารและเป็นธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์รวมกัน เจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะโดยธนาคารออมสินนั้นมีหนี้สินข้าราชการตำรวจอยู่กว่า สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย ราย วงเงินกู้รวมแล้ว สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทซึ่งจะมียอดสินเชื่อคงเหลือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของความพร้อมโรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็คำเตือนอย่าหลงเชื่อการเปิดจองวัคซีนโควิดนะครับพูดคุยกับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงค์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับครับ
ครับแหมเมื่อเช้าเปิด เฟซบุ๊ก มามีคนเชิญชวนเลยนะฮะคุณหมอ <laughs> ก็เลยก็เลยไม่แน่ใจเอ๊ะมันใช่ไม่ใช่ยังไงคุณหมอ
<laughs> ครับครับ
<laughs> ชวนไปฉีดวัคซีนเลยอ่ะ
เรื่องวัคซีนครับครับ
โอ้จริงๆข้อจริงเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะ
คือข้อเท็จจริงก็คือขณะนี้วัคซีนนะครับก็ยังไม่จริงๆมันแบ่งเป็นสองอันนะครับวัคซีนที่ทางภาครัฐบาลนะครับไปทำสัญญาไว้กับ
ครับ
แอสตราเซเนกานะครับ
อ่าครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นกระบวนการที่คาดคาดการณ์ว่าประมาณกลางปีนะครับไตรมาสที่สองอะไรเงี้ยนะนะนะเราน่าจะได้มีวัคซีนมาฉีดให้คนไทยนะครับทีนี้แต่ว่าวัคซีนอื่นๆเนี่ยจริงๆก็เป็นของยังมีอีกหลายบริษัทนะครับซึ่งก็ถ้าจะว่ามีมีสถานพยาบาลเอกชนบางแห่งเนี่ยก็ไปติดต่อบริษัทต่างๆพวกนี้ว่าถ้าสมมติว่ามีการจดทะเบียนในก็จะเอาเข้าในประเทศไทยนะครับครับก็ตรงนี้โดยความเห็นผมว่ามันก็เป็นวัคซีนทางเลือกนะครับสำหรับ
ครับ ครับ อืม
สำหรับเอ่อบางกลุ่มที่คืออย่างนี้ยังไงก็ตามเราคงมีแค่ข้อกำหนดในการฉีดคนชุดแรกนะครับที่วัคซีนที่เราเตรียมใช่ไหมครับเช่นเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นบุคลากรที่ต้องไปเจอเสี่ยงต่อโรคนะหรือคนแก่ที่มีโรคประจำตัวถ้าเป็นแล้วจะเสียชีวิตง่ายอะไรเงี้ยนะครับทำให้เกิดภาระต่อประเทศนะครับ
ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้จะเป็นกลุ่มหลักที่ฉีดก่อน เป็นในวัคซีนที่เป็นตรงเนี้ยที่เป็นภาคเอกชนอื่นผมคิดว่าก็เป็นทางเลือกนะครับแต่อย่างนี้ก็ตามเนื่องจากว่ายังไม่มีวัคซีนที่เข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทยเลยนะครับ
อืม
แต่ไม่ยังไม่มีการขออนุญาตนั้น ก็ในเรื่องของการโฆษณา ลักษณะนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับแล้วก็ได้เกิดความเข้าใจผิดของประชาชนเนาะนะครับ
ครับ อืม
ฉะนั้นก็ ในตามกฎหมายเอง ในตามข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นตามกฎหมายเองก็การการ โฆษณาสถานพยาบาล เอกชนอะไรเนี่ยก็ต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับ
ครับ
แล้วข้อความก็ต้องเป็นเป็นจริงอะไม่ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกเข้าใจผิดในสาระสำคัญนะครับซึ่งเราก็ได้ได้เตือน
อ่า
สถานพยาบาลเอกชนแห่งนั้นไปแล้วแล้วก็
โอ้
ได้คุยกันแล้วเขาก็เข้าใจก็ได้ยกเลิกการโฆษณาไปแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
การดำเนินการของเราก็คงจะเรียก มาชี้แจงแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายเปรียบเทียบปรับกันต่อไปนะครับครับอันนั้นก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับครับ
อืม ครับ ฮะ อ่าแล้วทีนี้เราจะต้องรอจนกว่าจะมีการประกาศอย่างมาจะเป็นทางการก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ผมคิดว่าเราคงเห็นนะว่ามันทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าจะมีวัคซีนแล้วอะไรเงี้ยนะแล้วก็ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะสื่อสารไปถึงการว่าไม่ระมัดระวังตัวอะไรอีกนะครับต้องงั้นต้องระวังนิดหนึ่งเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ ก็ก็ ถ้าเราติดตามสถานการณ์เราจะรู้นะครับว่าขณะนี้วัคซีนก็อยู่ในขั้นตอน ทดลองเฟสสุดท้ายในหลายหลายประเทศ
ครับ
ครับแล้วก็ บางยี่ห้อก็กำลังดำเนินการที่จะนำเข้ามาจดทะเบียนในประเทศไทย
อืม ครับ
ถ้าถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยการให้ความรู้เข้าใจคงจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ครับ
ครับทีนี้ถามในเชิงวิชาการนิดหนึ่งคุณหมอครับว่า วัคซีนที่จะเอาเข้ามาเนี่ยโดยหลักปฏิบัตินะฮะถ้าจะมีการฉีดถึงตัวคนไข้เนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนปฏิบัติยังไงบ้างเอาของเอกชนเนี่ยคุณหมอฮะ
ไม่ไม่ผมคิดว่าวัคซีนเมื่อ จริงๆขั้นตอนก่อนจะเข้าประเทศไทยก็ต้องมีการขออนุญาตขึ้นทะเบียนยาที่อย.ซึ่งตรงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ต้องมีหลักฐาน การพิสูจน์ถึงความปลอดภัยละจากการไปทดลอง
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยหมดแล้วเหมือนกับที่เราติดตามกันอยู่ว่าฉีดทดลองขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามแล้วนะครับ
อ่าฮะ ครับ
พอได้รับอนุญาตเนี่ยจริงๆถ้าได้รับอนุญาตเนี่ยแสดงว่ามีกรรมการเขาประเมินทางวิชาการแล้วว่ามันปลอดภัยแล้ว
อ่าผ่านแล้ว
ก็มาฉีด พอในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่า ตัวนี้มันเป็นวัคซีนที่ เอ่อไม่ใช่ภาครัฐจัดหาให้ก็เป็นเป็นวัคผมผมตัวนี้ใช้วัคซีนว่าเป็นทางเลือกนะสำหรับผู้ที่
อ่าอ่าครับครับ
ไม่เข้าข้อกำหนดนะครับ
ครับแต่อยากจะฉีด
ไม่เข้า เอ่อก็อยากจะฉีดบางคนก็เพื่อความสบายใจบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยอะไรต่างๆที่เขาอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ฉีดวัคซีน
อืม ฮะ
ที่รัฐบาลไทยจัดหาใช่ไหมครับนะนะครับก็ไปใช้ช่องทางนี้แล้วท่านก็จ่ายเงินเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นวัคซีนพวกนี้ก็ไม่ได้มีก็เป็นข้อที่
ครับ อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากจำนวนวัคซีนช่วงนั้นก็คง มีจำนวนจำกัดนะครับนะ
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นก็ การได้มาก็อาจจะต้องดูว่ามันจะได้สักขนาดไหนนะครับ <laughs> นะครับ
อืม โดยวิธีการใด
แล้วก็เอ่อเป็น ทาง สถานพยาบาลเอกชนก็อาจจะดูนิดนึงว่ามันคงจะเป็นประโยชน์ที่สุดนะครับว่ากลุ่มบุคคลใดที่ควรจะฉีดนะครับอีกทีหนึ่งครับครับ
อ๋อ ครับอันนี้เป็นข้อตกลงกับโรงพยาบาลเอกชนไหมฮะหรือยังไงฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงกันไปถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอน
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
เอ่อเตรียมการว่าจะคุยกันอยู่เหมือนกันครับนะครับครับครับ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นกฎกติกาก็ยังไม่ออกมาเลยเลยฮะตอนนี้
ปกติเนี่ยในสถานพยาบาลเรื่องของวัคซีนเนี่ยมัน มันไม่ค่อยได้มีข้อ สำหรับสถานพยาบาลเอกชนนะครับก็เป็นไปตามข้อบ่งชี้ว่ามันจะฉีดในกลุ่มไหนอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับอยู่แล้วนะครับนะครับหลักเกณฑ์ทุกเป็นหลักเกณฑ์ทั่วๆไปครับครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อครับอ่าเพราะฉะนั้นรอก่อนนะฮะใจเย็นอย่าเพิ่งโฆษณาแล้วก็เราอย่าเพิ่งไปถามโรงพยาบาลเขาเลยใจเย็น
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> สุริยันก่อน
คือคือถ้าเราถามผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ว่าถามความรู้ว่าไอ้วัคซีนฉีดแล้วมันป้องกันได้ไหมมันอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แต่ว่า
จะขอซื้อเลยอ่ะเอาง่ายๆมันยังไม่มีอ่ะนะฮะ
ครับครับ มันก็ไม่ดีผมว่าไม่ดีเพราะว่าเงินมันยังไม่รู้เลยว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่ยังไงนะ
ครับ อ่าครับเปิด
ก็จะเป็นประเด็นกัน
เปิดจองล่วงหน้าก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอ
มันมันไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
มันไม่ควรจะทำอย่างนั้นอืม
อ่าอ่าครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปยุ่งเลยดีกว่าปล่อยไปก่อนนะครับทางที่ดี
ใช่ครับใช่ใช่
เอ่อถ้าถ้าจะให้สบายใจดูแลตัวเองก่อนดีไหมครับคุณหมอครับ
ผมเห็นด้วยครับว่าวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ดูแลสุขภาพเราเองนะครับที่บอก
ครับ
ตอนเนี้ย ไอ ดี เอ็ม เอช ที เนี่ยครับ
ครับ
ก็กินถ้าภาษาไทยก็กินร้อนช้อนกลางล้างมือเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยใช้เทคโนโลยีหน่อยก็ใช้แอปไทยชนะนะครับหรือหมอชนะก็ได้ครับผมว่ามันจะช่วยเวลา
อืม
เราใครมาใกล้เราใคร เวลามีคนติดโรคเราจะได้ตามกันได้ถูกครับ
ครับ
ครับ
ครับสบายใจกว่านะฮะอ่ะทีนี้เรื่องนี้ก็ว่าไปส่วนเรื่องของโรงพยาบาลสนามกับความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับครับครับ เอ่อก็อย่างนี้ในส่วนของโรงพยาบาลสนามเนี่ย ผมคิดว่าเป็นอันหนึ่งที่ เอ่อเป็นมาตรการหนึ่งนะครับในการที่จะใช้จัดการกับจำนวนผู้ป่วยเยอะๆนะครับนะครับด้วยโรงพยาบาลที่
ครับ
จำนวนไม่พออันที่สอง ลักษณะของโรค โควิด สิบเก้า เนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยเราคงเห็นว่ากลุ่มใหญ่มันจะไม่มีอาการใช่ไหมครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการ
ครับ
หรืออาการน้อยนะครับเพราะฉะนั้น ก็แนวคิดการทำโรงพยาบาลสนามที่จะดูแลคนอาการน้อยๆเนี่ยครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่ใช้กันทั่วโลกนะครับนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
อย่างที่สมุทรสาครก็ได้ set up นะครับ ทางพื้นที่ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทาง เอ่อทางจังหวัด ก็ เตรียมการโรงพยาบาลสนาม ขณะนี้ก็ เสร็จไป เตรียมการไปแห่งที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ครับแต่แต่ว่าก็ ก็ขออนุญาตใช้คำที่ทำให้ ผู้ไปอยู่หรือว่าผู้ที่จะไปอยู่นี่ก็ ความ มีความสุขนะครับ เขาใช้คำว่าไอ้ศูนย์สาธร เดี๋ยวนะโทษที
ฮะไม่เป็นไรครับ
อ่าใช้นะครับใช้คำที่ อ่าอันนั้นโดยรวมเนี่ยตอนนี้ก็ ไปวาง ร่วมกันนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขโดยโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมการแพทย์
ครับ
กรมควบคุมโรคกรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมกับพื้นที่นะครับทางท่านผู้ว่าเนี่ยครับ
อืม
ไปร่วมกันวางตั้งแต่เรื่องโครงสร้างระบบระบายอากาศระบบการให้บริการแล้วก็
ครับ
การอำนวยความสะดวกนะครับตอนนี้ก็ขึ้นเต็นท์อะไรแล้วก็ใช้สนามกีฬานะครับ ซึ่งก็ เอ่อเสร็จ และใกล้เสร็จแล้วคิดว่าวันพฤหัสนี้น่าจะ น่าจะเปิด operation ได้ทั้งหมดนะครับจริงๆจริงๆมันมีหลายเต็นท์
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากดูจากลักษณะการที่จะเอา เอา ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่จะเข้าไปอยู่เนี่ย เอ่อถ้าเสร็จเป็นส่วนๆการเข้าไปเกาะเอ่อ set up เนี่ยจะไม่สะดวกก็เลย
อืม
ต้อง plan ว่าเสร็จทั้งหมดแต่ว่านี้ก็จะดูแลทั้งเรื่อง เอ่อ บริการทางการแพทย์การดูแลสุขภาพทั่วไปห้องน้ำห้องท่าอะไรให้ครบถ้วนครับก็เป็นก็เตรียมการนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เอ่อ ก็เข้าใจว่าพฤหัสนี้คง ได้ใช้ที่ที่เอ่อโรงที่หนึ่งนะครับ
อืม ครับ
แต่ทราบว่าเมื่อกี้ได้คุยทางจังหวัดก็เตรียมไว้ส่วนที่สองกับส่วนโรงที่ ศูนย์ที่สองกับศูนย์ที่สามอีกนะครับก็ยังมีครับครับ
ครับ ครับทีนี้ที่ที่คนกลุ่มหนึ่งเขากลัวเนี่ยคุณหมอฮะเราจะอธิบายยังไงดีฮะ
ผมว่าอย่างนี้ จริงๆอันเนี้ยท่านรอง ทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดนะครับว่าจริงๆเนี่ยยังมีบุคลากรการแพทย์นะครับเข้าไปปฏิบัติงานที่นั่น
ครับ
มี บุคลากรทางด้านอื่นๆด้านรักษาความปลอดภัยเพราะฉะนั้น จริงๆลักษณะการออกแบบการไปดูแลระบบเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อจะว่าให้มีความมั่นใจว่า มันมีความปลอดภัยนะครับสำหรับผู้เข้าไปทำงานด้วยสำหรับคนรอบๆด้วยนะครับเราไปดูสิ่งแวดล้อมด้วยเราไปดู
ครับ
เรื่องการ ระบบกำจัดขยะน้ำเสียอะไรต่างๆนะครับ ห้องน้ำห้องท่าเพราะฉะนั้น ก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทั้งคนปฏิบัติงาน เรายกตัวอย่างว่าขนาด บุคลากรเจ้าหน้าที่ ไปวางระบบเองก็จะให้ความปลอดภัยกับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้มั่นใจว่าขนาดเจ้าหน้าที่เข้าไปทำงาน
อืม
ก็แน่นอนก็ต้องทำให้มันปลอดภัยสำหรับตัวเองด้วยนะครับ
ครับแน่นอนฮะ
ให้มีความมั่นใจอันที่สองก็ ตัวโรคเองนะครับจริงๆอย่างที่เรารู้ว่ามัน มัน ถ้ามาเรามีระยะห่างพอสมควรเราจัดระบบระบายอากาศให้ดีเราจัดอะไรให้ดีเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อ
อืม
รอบๆนะครับขอให้มีความมั่นใจครับมั่นใจเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ท่านผู้ว่าท่าน
ครับ
ท่านก็บอกว่าเนี่ย เพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับ เราไปจัดที่ ศูนย์ที่หนึ่งเนี่ย ที่หน้าหน้าที่ทำงานของทาง
ฮะหน้าศาลากลางเลย
ส่วนราชการเลยหน้าศาลากลางเลยให้เห็นว่าทางส่วนราชการ
อืม
มีความมั่นใจว่ามันมีความปลอดภัยเป็นตัวอย่างผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีก็ฝากประชาชนนะครับว่าไม่ต้องกังวลครับ
ครับ อืมครับ
ทั้งทั้งเราเตรียมการเองทั้งตัวของโรคเองมันไม่ได้ แพร่ไปเป็นเยอะๆอย่างนั้นนะครับนะครับมันต้องมีคน
ครับ
transmit ไปแล้วเรียกนะครับ
เออมีคนเอาเชื้อไปอ่ะเอาง่ายๆนะฮะ
ถูกครับถูกเป็นหลักแล้วตัวมันก็
อืม
ฟิลได้สักเมตรหนึ่งอะไรเท่านั้นเองนะครับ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 
ครับ เอาอย่างอย่างอย่างกรณีที่ไปตั้งเนี่ยคุณหมอฮะเออแน่นอนว่าต้องเป็นระบบปิดถูกไหมครับ
ครับครับ
ระบบปิดคือคนนอกจะเดินเข้าไปเพ่นพ่านเพ่นพ่านนี้ไม่ได้เด็ดขาดไม่มีสิทธิ์เลย
ถูกต้องครับมีรั้วรอบขอบชิดมีระบบดูแลความปลอดภัยนะครับครับครับ
นะฮะ อ่า ครับ แล้วแล้วภายในเนี่ยคุณหมอฮะเราจะมีห้องแยกหรือว่าเป็นเป็นส่วนแยกออกจากกันหรือเปล่าว่าคนไหนที่มีอาการเป็นไข้เอ่อไข้ที่ติดจากการติดเกิดจากการติดเชื้อแล้วหรืออีกคนหนึ่งติดเชื้อเฉยๆต้องรอดูอาการอะไรทำนองนี้ฮะคุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึง่
เอ อจริงๆคงคงไม่อย่างนั้นเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นผู้ที่ติดเชื้อนะครับนะครับ
ครับ อ่าครับ
และมีอาการน้อยหรือหรือไม่มีอาการนะครับ
อ่าครับ
เพียงแต่มาอยู่ที่นี่เพื่อให้ ให้ครบระยะสิบวันเพื่อให้
สิบสี่วัน
ให้โรคให้ตัวเชื้อมันถูกทำลาย
ครับครับ
ตอนนี้แนวคิดก็คงเข้าเป็นล็อตๆเป็นชุดมากกว่า
อ๋อ
เช่นชุดนี้ติดเชื้อปั๊บ เข้าไปอยู่เพื่อจะพอครบสิบวันจะออกมาเป็นชุดนะครับเป็นชุดๆเป็นคงคงเป็นอย่างนี้มากกว่า
ครับ อ๋อไม่ไม่ใช่ผู้ป่วยนะฮะ
ครับ เอ่อเป็น
ยังไม่ป่วย
เป็นเป็นผู้ที่มีเชื้อแล้วก็จริง
มีเชื้อใช่ใช่ใช่รอดูอาการ
มีเชื้อนะครับแต่ว่า เอ่อมีบางส่วนไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับป่วยอยู่เหมือนกันแต่ว่ามีอาการน้อยแล้วก็เช่นปวดหัวร้อนนิดหน่อยแต่ยังไม่มีอาการทางทางปอดทางอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ อ่า อ๋อคือไม่ถึงกับต้องเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลยังไม่ต้อง admit เอาไว้ง่ายภาษาชาวบ้านนะฮะอ๋อเข้าใจละเพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
admit ก็คือมีอาการอย่างเช่นว่าอาจจะปอดถูกทำลายเริ่มถูกทำลายแล้ว
เริ่มมีปัญหาถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เริ่มมีปัญหาการหายใจอะไรทำนองนี้
ตรงนี้จะจะจะต้องไปโรงพยาบาลต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้
อ๋อครับ ซึ่งเราคงไม่เอาไว้โรงพยาบาลสนามแน่ถูกไหมฮะ
คือ ไม่ไม่ไม่เอาไว้ครับแล้วไอ้ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เพราะว่า
อ๋อ ครับครับ
เราจะได้เก็บโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือเครื่องไม้และมีเตียงจำกัดเนี่ย
ครับ
ไปสำหรับดูแลคนที่อาการค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่าครับ
ซึ่งต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดครับครับ
ครับแล้วเราวางแผนยังไงฮะกรณีที่เกิดมีคนไข้ต้องเข้ารับการรักษาตัวเนี่ยคุณหมอ
เอ่อหมาย
ติดเชื้อแล้วติดเชื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องออกต้องต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆอ่ะคุณหมอ
ก็ก็ถ้าสมมุติว่าอยู่จากโรงพยาบาลสนามใช่ไหมเขาก็จะมีการมอนิเตอร์มีการดูแลพอถ้าจำเป็นต้องย้ายก็จะต้องมีการระบบการขนส่งผู้ป่วยเนี่ยกลับมาที่โรงพยาบาลครับครับ
ครับ ครับ เป็นระบบยังไงฮะคุณหมอระบบปิด
เป็นระบบปิดฮะเขามีรถ transfer มีตู้ transfer นะครับแล้วก็แล้วก็รวมทั้งรถด้วยครับก็เป็นระบบปิดครับ
ครับคือ ไม่มีการแวะไปกินข้าวปลาอาหารก่อนไม่มีนะฮะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีไม่มี แล้วแล้วมีฮะไม่มีอย่างเงี้ยนะแล้วก็มันก็ก็จริงๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในระบบที่จะต้องเตรียมก็คือว่าระบบการขนส่งผู้ป่วยนะครับ
ครับ อ่า
ตอนนี้มันมีแคปซูลขนส่งมี มีรถตู้นะครับมี หน่วยหน่วยที่ไปเตรียมการที่จะดูแลตรงนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อก็เหมือนในหนังเลยนะครับปิดหมดเลย
ให้ความใจ คล้ายๆอย่างนั้นนะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยคือไม่มีโอกาสที่คุณจะมาออกสู่ภายนอกได้เลยคุณจะต้องอยู่ในระบบปิดทั้งหมดจนกว่าจะถึงโรงพยาบาลแล้วคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในระบบปิดด้วย
ครับ ไม่มีครับไม่ ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมก็เรียกห้องความดันลบใช่ไหมคุณหมอในนั้น
อ่าใช่ครับใช่
อ๋อโอเคเข้าใจละ
เป็นตู้ตู้ขนส่งผู้ป่วยแบบความดันลบครับครับครับ
ครับ อ่าอ่าครับเพราะฉะนั้นใครเห็นรถพยาบาลก็ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ต้องตกใจครับ
แค่เปิดทางให้ก็พอไม่ได้ครับ
ครับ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 
ครับเอาละคุณหมอมีอะไรจะฝากไหมครับเพิ่มเติมเดี๋ยวเผื่อจะต้องมีการสร้างโรงพยาบาลสนามอีกสักที่อื่นด้วยนะคุณหมอประกอบกัน
ใช่ครับใช่ตอนนี้ถึงยังไงก็ตามหลายแห่งที่จำนวนค่เยอะอย่างเช่น เช่นที่ระยองก็ใช้แนวคิดของทำ โรงพยาบาลสนามอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อยู่เหมือนกันเอาคนนั้นป่วยน้อยๆ ไม่มีไข้ก็มาก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสาธารณสุขกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆดำเนินการ
ครับ
แต่ก็ฝากนะครับว่า ผมคิดว่าตอนนี้ แม้ว่าสถานการณ์จะดู เยอะนะครับแต่ก็เรียนว่าโดยระบบ ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการเรื่องของการดักจับ การค้นหาผู้ป่วยคนการที่เราเรียก active case finding การค้นหานะครับ
ครับ
รวมทั้งระบบการควบคุมโรคที่ดีนะครับความร่วมมือของประชาชนทั้งอสม และก็ทางบุคลากรภาคส่วนต่างๆนะครับ ฝ่ายปกครอง ก็ให้มีความมั่นใจนะครับว่า เราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยด้วยกันได้นะครับอันที่สอง
อืม
ดูสถานการณ์ก็อย่างตอนนี้คนไข้ก็เริ่มเริ่มชะลอลง
ครับ
อันที่อีกอันหนึ่งก็คือผมคิดว่า นะครับยังไงก็ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือป้องกันตัวเองนะครับกินร้อนช้อนกลางล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ปีใหม่ ผมคิดว่าช่วยกันนะครับ ก็ฉลองปีใหม่ในครอบครัวนะครับไม่ไม่ไปในที่ชุมชนแล้วก็ คงจะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติมากที่สุดครับ
อืมอย่างนั้นดีกว่านะครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้ฟังจะได้สบายใจคุณจารุพันธ์เดี๋ยวบอก
ค่ะ
รู้ว่าเป็นโรงพยาบาลสนามปุ๊บแหมมันจะคือไปนึกถึงการ
ก็มี มีความกังวลกันไงคะ
อ่านึกถึงโรงพยาบาลสนามสมัยก่อนนะที่เขาจะไม่มีรั้วรอบขอบชิดอะไรมีแค่เต็นท์กลางไว้
เต็นท์กลางมีเตียงเอ่ออยู่ในกระโจมอะไรประมาณนั้นนะคะ
แล้วก็มีผู้ป่วยใช่ไหมครับ อ่า ใช่ให้น้ำยงน้ำเออให้น้ำกรดน้ำเกลืออะไรก็ว่าไปแต่นี่เป็นระบบปิดนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ไม่ได้เกี่ยวกันไม่มีพนักงานขับรถไปจอดกินข้าวกินปลาอะไรไม่มีนะ
ค่ะ ก็คือมีเฉพาะที่เป็นผู้ผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่เป็นแพทย์ที่เข้าไปดูแลรักษาค่ะ
ใช่ครับ อ่าบุคลากรทางการแพทย์ใช่ครับอ่ะเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับช่วงเล่าเรียงครับอันนี้ครับ
ค่ะในช่วงหน้าพูดคุยกันนะคะ ช่วงเล่าเรียงค่ะ เรื่องของเห็นชอบตั้งคณะอนุกรรมการ หาหลักเกณฑ์ให้ผู้ที่ได้รับการยกเว้นใบประกอบวิชาชีพครูชั่วคราว พูดคุยกับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เอกชัย กี่สุพรรณ ประธานคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ ช่วงเล่าเรียงค่ะ
ครับสู่คำถามนะครับทิ้งท้ายครับ
ค่ะ และวันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินค่ะ มอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ที่ฝากสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปี ด้วยการเพิ่มรางวัลพิเศษ ยี่สิบ รางวัล โดยมีรางวัลละเท่าไหร่ค่ะ
ครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ